บทที่ 11 ตื่นได้แล้วจ้ะคนดีของคิม เสียงกระซิบแผ่วๆที่ริมหูทำเอาขวัญมนัสถึงกับงัวเงียตื่นขึ้นมาก่อนจะยิ้มอย่างเขินอายเมื่อตอนนี้ทั้งเขาและเธอต่างเปล่าเปลือยและกำลังแนบชิดกันอย่างที่สุดไหนคุณสาบานว่าจะไม่ทำอะไรฉันไงคุณผีทะเลขวัญมนัสแซงโวยวายขึ้นมาอย่างกลบเกลื่อนความอายที่กำลังสูบฉีดขึ้นมาบนหน้าจนแดงแจ๋ แต่คำพูดนั้นยิ่งทำให้นาคิมสวมกอดหญิงสาวเอาไว้เสียเต็มรักกว่าเดิม ก็คุณมาอ่อยผมก่อนนี่นา คุณผีทะเลว่าเข้าไปนั่นจนหญิงสาวถึงกับย่นจมูกใส่อย่างแกล้งงอน คนบ้า เมื่อกี้เป็นคนผีทะเลเผลอแป๊บเดียวเพิ่มเป็นคนบ้าซะแล้ว นายคิมบอกเสียงกลั้วหัวเราะพร้อมกับเอื้อมมือไปปัดไรผมที่เกะกะใบหน้าของหญิงสาวให้เป็นระเบียบสัมผัสอันอ่อนโยนของชายหนุ่มทำเอาหัวใจของขวัญมนัสยิ่งเต็มตื้นก็คุณมันเจ้าเล่ห์จริงๆนี่นาต่างกับเมื่อก่อนลิบลับขวัญมนัสไม่รู้ตัวเลยว่าเธอไม่ได้พูดถึงอดีตเมื่อ5 ปีก่อนมานานมากแล้วผมก็ยังเป็นผมคนเดิมนะขวัญเป็นนาคิมที่รักคุณเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แล้วคุณล่ะคุณยังรักผมบ้างหรือเปล่า เสียงกระซิบว้าวอนในท้ายประโยคส่งผลให้หญิงสาวถึงกับเงยหน้าขึ้นไปสบตาฉันว่าคุณคงหิวแล้วเดี๋ยวอาบน้ำแล้วไปทำอะไรให้ทานนะ ขวัญมนัสรีบผละออกไปอย่างแสนอายจนนาคิมถึงกับหัวเราะร่วนรีบกระโดดลงไปจากเตียงเข้าไปในห้องน้ำด้วย กว่าจะได้ทำอาหารเช้าก็ได้เป็นอาหารสายเพราะกว่าจะเสร็จภารกิจในห้องน้ำขวัญมนัสก็แทบหมดแรงไม่อยากเชื่อว่าเธอจะมีแรงเดินเสียด้วยซ้ำ แต่หญิงสาวก็ลงมือทำอาหารเช้าง่ายๆพวกแฮมกับไข่ดาวให้นาคิมที่กำลังทอดมองหญิงสาวอย่างรักใคร่ อดคิดไม่ได้ว่าหากทุกๆเช้าเขาจะตื่นขึ้นมาแล้วได้โอบกอดคนที่ตนรักเอาไว้ มีกิจกรรมรักตื่นเต้นแบบนี้ด้วยกันและมีเธอคอยทำอาหารเช้าให้เขาทานแบบนี้เขาคงเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยทีเดียว อร่อยจังนาคิมเคี้ยวอาหารแก้มตุ๋ยทำท่าเหมือนเด็กๆที่ได้กินของอร่อยจนขวัญมนัสถึงกับส่ายหน้ายิ้มยิ้มแต่คนทำตัวเหมือนเด็กก็ยิ่งฉีกยิ้มกว้างทั้งปากทั้งตาแค่ไข่ดาวกับแฮมจะอร่อยแค่ไหนเชียวขวัญมนัสว่ายิ้มยิ้ม อร่อยทั้งนั้นแหละถ้าเป็นฝีมือคุณนายคิมชมเปาะจนขวัญมนัสถึงกับย่นจมูกใส่กับความปากหวานของชายหนุ่มตรงหน้า ขวัญ คุณอยากออกไปเที่ยวไหม ที่ฝั่งทางนู้นมีปะการังน้ำตื้นสวยๆเยอะเลยนะ อยากไปดูไหม นาคิมมองอาการตาโตตื่นเต้นของขวัญมนัสยิ้มยิ้ม จริงนะคะ ฉันอยากไปค่ะ หญิงสาวบอกอย่างกระตือรือร้น ยิ้มดีใจเหมือนเด็กๆ ที่จะได้ไปเที่ยว จนนาคิมถึงกับยิ้มตามอย่างเพลิดเพลิน ขวัญยังมีแรงไปเที่ยวอีกเหรอ ผมนึกว่าคุณหมดแรงแล้วซะอีก นาคิมกระซิบถามอย่างหยอกเย้า จนหญิงสาวถึงกับเอื้อมมือมาตีแขนชายหนุ่ม จนต้องแกล้งร้องโอดโอย ไม่ต้องมาพูดเลย รีบทานได้แล้ว แล้วก็รีบพาไปเที่ยวด้วย ขวัญมนัสทำหน้าย่นใส่ แต่ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหัวเราะ เมื่อนายคิมตะเบะท่ารับคำสั่ง ราวกับปฏิญาณตนว่าจะอยู่ในโอวาทของหญิงสาวตลอดไป รับทราบครับเมียที่รัก นาคิมว่าพลางยิ้มหวานจนตาเชื่อม กินกินไปเลย แม้น้ำเสียงจะแซงทำเป็นดุ แต่ริมฝีปากบางก็คลี่ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขจนปิดไม่มิด ก่อนที่สองหนุ่มสาวจะหัวเราะให้กันอย่างมีความสุข หลังจากทานข้าวเสร็จ ขวัญมนัสก็รีบออกไปหาชายหนุ่มที่กำลังเตรียมของอยู่ข้างนอกบ้านอยู่ นาคิมพอเห็นขวัญมนัสก็รีบชูอุปกรณ์ดำน้ำดูปะการังน้ำตื้นให้ดู นาคิมกระโดดขึ้นไปบนเรือ ก่อนจะดึงรั้งร่างบางให้ตามขึ้นมาด้วย ก่อนที่ชายหนุ่มจะพาเรืออ้อมไปยังอีกด้านของเกาะที่มีปะการังน้ำตื้นขึ้นอยู่ ขวัญมนัสมองทิวทัศน์รอบกายอย่างตื่นเต้น เพราะตั้งแต่ที่เขาพาเธอมาที่นี่ หญิงสาวก็ไม่เคยได้ออกไปไหน นอกจากอยู่ในบ้านเท่านั้น รีบสวมชูชีพ พร้อมกับดึงหน้ากากสน็อกเกอร์มาสวม ทำท่าจะกระโจนลงเรือเสียให้ได้ จนนาคิมต้องฉุดเอาไว้ก่อน พร้อมบอกเสียงกลั้วหัวเราะ ไม่ต้องรีบก็ได้ขวัญ เดี๋ยวผมจะลงไปก่อนนะ เผื่อมีแตนทะเลอยู่แถวนี้ คุณจะได้ไม่โดนกัดเอา นาคิมว่าพลางมองสำรวจไปบนผิวน้ำ มันคือตัวอะไรล่ะคะ ขวัญมนัสถามอย่างสงสัย เพราะเธอเองก็ยังไม่เคยดำน้ำเลยสักครั้งในชีวิต ถึงได้ไม่สันทัดนัก พิษคล้ายแมงกระพรุน ถ้าคนที่แพ้ก็จะมีผื่นแดงขึ้นตามตัว ทรมานอย่าบอกใครเลย ผมนี่โดนประจำ ท่าทางของนาคิมไม่ได้ทุกข์ร้อน แต่ขวัญมนัสถึงกับกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นเลยทีเดียว เพราะแค่บอกว่าพิษคล้ายแมงกระพรุน เธอก็ใจฝ่อแล้ว คุณไม่ต้องห่วงหรอก ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ และถ้ามีผมจะกวักน้ำไล่มันไปเอง อย่าห่วงเลยนะ นายคิมทำซุ้มเสียงหนักแน่น จนขวัญมนัสย่นจมูกใส่ เพราะคิดว่าโดนล้อเรื่องที่เธอกลัว ทำให้ได้อย่างที่ว่าก็แล้วกัน รีบลงไปสิ ขวัญมนัสเร่ง สายตาก็กำลังเพ่งมองลงไปในน้ำทะเลใสแจ๋ว ที่เห็นปะการังอยู่ลางๆ นาคิมเองก็รีบทำตามคำสั่ง ด้วยสีหน้ายิ้มยิ้ม ชายหนุ่มค่อยๆหย่อนตัวลงไปในน้ำทะเลก่อนจะยื่นมือขึ้นมาให้หญิงสาวได้จับเอาไว้ แล้วลงน้ำไปด้วยกัน ทั้งสองร่างต่างลอยคลอในน้ำโดยมีมือของนาคิมยังคงจับมือของขวัญมนัสเอาไว้แน่นส่วนมืออีกข้างก็ทำหน้าที่กวักน้ำไปข้างหน้าเบาๆไล่แตนทะเลอย่างที่พูดเอาไว้ปะการังน้ำตื้นสีสันสวยงามมากมายอวดสายตาของคนมาเยือนจนสองหนุ่มสาวถึงกับเพลิดเพลินยิ่งขวัญมนัสด้วยแล้วพอเห็นหมู่ปลาสีสันสวยงามกำลังว่ายเข้ามากินสาหร่ายทะเลในแนวปะการังก็ถึงกับเผลอเอามือมาปิดปากอย่างตื่นเต้นโลกใต้ทะเลเป็นอย่างไรวันนี้ขวัญมนัสก็ได้ทัศนาจรจนเต็มอิ่ม และยิ่งสัมผัสจากมือหนาที่กุมมือเธอเอาไว้ไม่ยอมปล่อยยิ่งทำให้ขวัญมนัสมีความสุขมากขึ้นไปอีกยังบอกไม่ถูกหญิงสาวโผล่หน้าขึ้นมาจากน้ำก่อนจะถอดหน้ากากสน็อกเกอร์ออกพร้อมกับมองไปทางชายหนุ่มที่กำลังโผล่หน้าขึ้นมาจากน้ำเช่นกัน ขวัญยิ้มอะไรยิ้มแบบนี้อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ อย่ามาซนนะขวัญมนัสแกล้งว่าเสียงเขียว ขวัญก็อย่ายิ้มแบบนี้สิรู้ไหมว่ายิ้มแบบนี้ทีไรผมอยากจะกลืนกินขวัญไปทั้งตัวเลยนาคิมทำท่าทางจะตะปบหญิงสาวเหมือนอย่างที่พูดจนขวัญมนัสถึงกับว่ายน้ำหนีพร้อมกับหัวเราะเสียงหวาน เย็นนี้นะมาให้พี่กินซะดีๆนาคิมก็ดูท่าจะสนุกเพราะรีบว่ายน้ำตามหญิงสาวไปจนทันก่อนจะคว้าเอาร่างบางมาโอบกอดเอาไว้แน่น แม้จะขัดใจกับชูชีพที่กำลังกันเขาออกมาก็ตาม ท่าทางของนาคิมคงจะดูตลกมากจนขวัญมนัสถึงกับหัวเราะเสียงดัง จนนาคิมเอื้อมมือมาบีบจมูกอย่างหมั่นเคี้ยว ให้ขึ้นฝั่งก่อนเถอะขวัญเสร็จผมแน่นายคิมทำท่ากัดได้อย่างเซ็กซี่จนขวัญมนัสถึงกับยิ้มขำก่อนจะหน้าแดงซ่านขึ้นมาเมื่อคิดได้ว่าคงไม่ใช่แค่คำขู่เสียแล้วเพราะต้องถูกเขาทำโทษหนักแน่ ปะการังตรงนั้นสวยมากเลยเราไปดูกันนะ นาคิมหัวเราะเสียงดังเมื่อหญิงสาวเปลี่ยนเรื่องได้หน้าตาเฉยแต่ก็ยอมทำตามอย่างว่าง่ายจนผ่านไปนานขวัญมนัสก็ดูเหมือนจะไม่มีทีท่าจะขึ้นเรือเลยจนนาคิมต้องกระตุกมือบางเอาไว้ วันนี้พอแค่นี้เถอะนะคุณแช่น้ำนานๆเดี๋ยวจะไม่สบายเอาขวัญมนัสทำหน้าเสียดายแต่ก็ยอมตัดใจเพราะจะว่าไปแล้วเธอก็รู้สึกคันยุบยิบจากการแช่น้ำเค็มนานๆเหมือนกันถึงได้ยอมตามนาคิมขึ้นไปบนเรืออย่างว่าง่ายแถมชายหนุ่มยังรีบไปหยิบผ้าเช็ดตัวมาคลุมร่างให้หญิงสาวอย่างเอาใจ ขอบคุณค่ะ ขวัญมนัสบอกยิ้มยิ้มก่อนจะกระชับเอาผ้าเช็ดตัวเข้าหาตัวเพราะเริ่มหนาวสั่นแล้วเหมือนกัน หนาวมากไหม ผมน่าจะชวนคุณขึ้นมาเร็วกว่านี้ ชายหนุ่มว่ายังเป็นห่วงเมื่อเห็นอาการสั่นจนปากซีดของหญิงสาว ไม่เป็นไรค่ะ ฉันทนได้ คุณรีบไปขับเรือเถอะ นาคิมรับคำ แต่ก็ไม่ไวหันกลับมามองหญิงสาวยังเป็นห่วง พร้อมกับรีบออกเรือกลับบ้านพักทันที เพราะอยากให้หญิงสาวได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ท่าทางเป็นห่วงเป็นใยของนาคิมที่แสดงออกมายิ่งทำให้หัวใจของขวัญมนัสเต็มตื้นและอบอุ่นมากยิ่งขึ้น พอถึงบ้านพัก ชายหนุ่มก็รีบลงเรือก่อนจะรับเอาร่างของหญิงสาวลงมาวางไว้ที่พื้นได้อย่างนิ่มนวล คิม ขอบคุณนะคะสำหรับวันนี้ ขวัญมนัสพึมพำบอกเบาๆ พร้อมกับยิ้มหวานส่งให้ ถ้างั้นคืนนี้ขวัญก็ให้รางวัลผมสิครับ ขวัญมนัสตาโตก่อนจะเอื้อมมือมาหยิกแขนของชายหนุ่ม จนนาคิมร้องออกมาเสียงดัง ก่อนจะหัวเราะกว้างๆ ทะลึ่ง คุณไปอาบน้ำก่อนเลยไป หญิงสาวว่าพลางดุนหลังคนที่กำลังยิ้ม ทั้งปากทั้งตา แถมยังมีหน้าเอี้ยวตัวกลับมาถาม แน่ใจนะว่าไม่อยากอาบด้วยกัน หน้าของขวัญมนัสถึงกับแดงแปลสขึ้นมาทันที ก่อนจะเตรียมหยิกแขนชายหนุ่มอีกรอบ อย่างทำโทษที่ชอบพูดอะไรให้เธออายอยู่เรื่อย แต่นาคิมก็รีบผลุบหายไปอาบน้ำอย่างรวดเร็ว และพอขวัญมนัสทำความสะอาดร่างกายของตนเองเสร็จบ้าง ก็ต้องอดแปลกใจไม่ได้ เมื่อก้าวเท้าลงมาชั้นล่าง และพบว่ารอบๆบ้านเหมือนจะถูกเนรมิตด้วยแสงเทียนจากเทียนหอมมากมาย ที่ถูกวางไว้ตามมุมต่างๆของบ้าน เมื่อคิดได้ว่าเป็นฝีมือของใคร ริมฝีปากบางก็คลี่ยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว หญิงสาวเดินตามเทียนหอมที่ดูจะยาวออกไปจนถึงระเบียงบ้านที่เปิดโล่งออกไปสู่ชายหาดเบื้องหน้า ได้ยินเสียงคลื่นซัดชายฝั่งอยู่ไม่ไกล นอกระเบียงที่ลมอ่อนๆกำลังพัดเย็นสบาย มีโต๊ะดินเนอร์สำหรับสองคนถูกตกแต่งด้วยเทียนหอมและดอกกุหลาบสีขาวปักแจกันเอาไว้ จนหญิงสาวอดจะเอื้อมมือไปหยิบขึ้นมาดอมดมอย่างสดชื่นไม่ได้ ชอบไหมครับที่รัก เสียงกระซิบหวานแผ่วเบามาพร้อมกับอ้อมกอดที่กำลังรัดรึงร่างบางเอาไว้จากทางด้านหลัง จนขวัญมนัสถึงกับหัวเราะเสียงหวาน คุณทำเองเหรอคะ หญิงสาวเอี้ยวตัวกลับมาเผชิญหน้ากับชายหนุ่มที่กำลังยืนยิ้มให้เธออยู่ ชายหนุ่มไม่ตอบแต่กลับก้มหน้าลงมาจูบริมฝีปากของหญิงสาวอย่างอ่อนโยน นิ่งนานราวกับจะหยุดเวลาไว้แค่นี้ก็ไม่ปาน ขวัญแต่งงานกับผมนะครับ นาคิมถอนริมฝีปากออกมาก่อนจะกระซิบกับหญิงสาวแผ่วเบาแต่ว่าหนักแน่นทุกคำพูดจนขวัญมนัสถึงกับตกตะลึงจนพูดไม่ออก ผมอาจจะเห็นแก่ตัวนะขวัญที่มาขอคุณแต่งงานตอนนี้แต่ขอให้คุณเชื่อว่าผมจะเห็นแก่ตัวแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเห็นแก่ตัวอยากให้คุณอยู่ข้างผมตลอดไปจับมือผมเอาไว้และก้าวไปข้างหน้าด้วยกันคิมรักขวัญนะ น้ำเสียงหวานหยดในท้ายประโยคพร้อมกับที่ชายหนุ่มเอื้อมมือไปคว้ามือบางของหญิงสาวมากุมเอาไว้ ถ่ายทอดความรู้สึกมากมายให้หญิงสาวได้รับรู้ เขาไม่อยากจะเสียเธอไป นาคิมบอกกับตนเองว่าในชีวิตนี้เขาจะไม่ขออะไรอีกแล้วนอกจากขอให้ขวัญมนัสอยู่ข้างกายเขาตลอดไป คิม เมื่อเห็นท่าทางลำบากใจของหญิงสาวนาคิมก็ยิ้มออกมาอย่างเข้าใจ ขวัญเพียงคุณบอกมาคำเดียวว่าคุณหมดรักผมแล้ว และบอกให้ผมหายไปจากชีวิตคุณ ผมจะไปทันทีผมจะไม่รั้งคุณไว้อีกแต่หากคุณบอกว่าคุณยังมีเยื่อใยให้ผมบ้าง ต่อให้คุณไล่ผมยังไงผมก็ไม่ยอมไปเด็ดขาดนาคิมบอกท้ายประโยคยิ้มยิ้มทำเอาขวัญมนัสถึงกับเผลอยิ้มออกมา ถ้าคุณยิ้มเราไม่ตอบผมจะถือว่าคุณให้ผมคิดเองนะ และถ้าผมคิดเองผมคิดเข้าข้างตัวเองแน่ๆนายคิมจ้องตาอีกฝ่ายยังรอคอยคำตอบ แล้วขวัญมนัสจะทำอะไรได้นอกจากหลบสายตาพร้อมกับยิ้มเขิน ฉันจะแต่งงานกับคุณค่ะขวัญมนัสบอกอย่างเต็มใจในเมื่อทั้งหัวใจทั้งร่างกายของเธอยอมซีโรราบแก่เขาแต่เพียงผู้เดียวก็คงไม่มีเหตุผลอะไรอีกแล้วให้เธอปฏิเสธเขา ที่รักผมรักคุณที่สุดเลยรู้ไหมนาคิมยิ้มอย่างดีใจโถมเข้าไปกอดหญิงสาวเต็มรักก่อนจะรัดเอวบางพร้อมกับเหวี่ยงหญิงสาวหมุนไปรอบๆเสียงหัวเราะอ่อนหวานของขวัญมนัสกับเสียงหัวเราะห้าวของนาคิมสอดรับประสานเสียงกันอย่างน่าฟัง ก่อนที่นาคิมจะวางร่างของขวัญมนัสอย่างนุ่มนวลพร้อมกับล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อ แหวนเงินเรียบๆประดับเพชรเม็ดเล็กๆ2 เม็ดเรียงคู่กันอย่างน่ารักน่าชัง แม้ขวัญมนัสจะรู้สึกคุ้นตาแต่ก็ไม่ได้เอะใจอะไรนาคิมค่อยๆสวมลงไปบนนิ้วนางข้างซ้ายของหญิงสาวอย่างอ่อนโยนพร้อมกับก้มลงไปคุกเข่าจูบซับที่หลังมือของหญิงสาวอย่างเทิดทูนและบ่งบอกว่ารักสุดหัวใจปานใด นี่เป็นสัญลักษณ์ว่าหัวใจของนาคิมจะอยู่ที่ขวัญมนัสตลอดไป ชายหนุ่มบอกอ่อนหวานก่อนจะลุกขึ้นมาสวมกอดหญิงสาวไว้อีกครั้ง พร้อมกับผละออกมา แล้วหัวใจคุณล่ะขวัญมนัส นาคิมรอคอยคำตอบอย่างใจจดใจจ่อจนขวัญมนัสเผลอยิ้มกว้าง อยู่กับคุณเสมอค่ะ วินาทีนั้นนาคิมก็รู้ได้ทันทีว่าความสุขที่สุดในชีวิตของเขาเป็นอย่างไร และสิ่งที่มีค่าและสำคัญที่สุดของเขาคือเธอ เธอเพียงผู้เดียวเท่านั้น ขวัญมนัส นาคิมค่อยๆจรดริมฝีปากไปที่หน้าผากมน จูบแสนหวาน จูบแห่งสัญญา จูบที่บอกว่าเขาจะทนุถนอมเธอไว้ และเขาจะไม่มีวันปล่อยมือเธอเด็ดขาด ก่อนที่นาคิมจะอุ้มเอาร่างบางขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน พร้อมกับก้าวยาวๆขึ้นไปบนห้อง อย่างไม่ฟังเสียงทัดทานจากร่างบาง ทิ้งแต่เพียงโต๊ะดินเนอร์ไว้ด้านหลัง ยังไม่ใยดี เพราะชายหนุ่มคงรอนานไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว และหญิงสาวก็ดูจะยอมโอนอ่อน เมื่อตวัดแขนขึ้นโอบรอบคอชายหนุ่ม พร้อมกับอิงซบไปที่อกกว้างอย่างยอมจำนน ไม่ว่าเขาจะพาเธอไปที่ใด ขอเพียงมีเขาและเธอ เธอก็ไม่กลัวอะไรอีกแล้ว เช่นเดียวกับนาคิม ในที่สุด หัวใจที่เคยร้อนรน เคยทุกข์ตรมของเขาก็ได้สงบสุขเสียที ขอแค่ได้มีเธอชิดใกล้แบบนี้ อุปสรรคใหญ่หลวงแค่ไหนตรงหน้า เขาก็จะไม่ขลาดกลัวอีกแล้ว ทิ้งท้ายอีกเช่นเคย สำหรับใครที่ไม่อยากรอนะคะ นิยายเสียงเรื่องนี้ยังมีจำหน่ายในรูปแบบ e-book สามารถไปโหลดได้ที่ www.mebmarket.com หรือสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ